มาสิ
พี่วัดกลับ
เริ่ม
ฮะ
กลับมาจากฟิลิปปินส์เป็นยังไงบ้างครับคอนเสิร์ต
ก็เมื่อคืนนี้คอนเสิร์ตที่ฟิลิปปินส์ก็มีความสุขนะครับ แล้วก็อิงฟ้าเองเนี่ยก็ใส่เต็มร้อยนะฮะอิงฟ้าก็จะมีอะไรที่แบบทุก ๆ ครั้งที่ทำให้คนอ่าหรือแฟนคลับเนี่ยได้ดูซ้ำๆแล้วมันไม่เบื่อ เมื่อคืนน้องก็มาในแนวเซ็กซี่มากๆนะฮะเซ็กซี่จนแอบน่ากลัวนะครับถามว่าแฟนคลับเยอะไหมก็เยอะนะครับเอ่อเกือบเต็มฮอลล์ทั้งหมดประมาณ พันเจ็ดร้อย คนนะครับอาจจะไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราก็ภูมิใจนะครับว่าเราใช้ฮอลล์ที่ดีที่สุดนะครับก็มันเป็นนิวพอร์ตอ่าเป็นเป็น theater ที่ใหญ่ที่สุดในมะนิลา แล้วก็ทันสมัยที่สุด แต่มันอาจจะไม่ได้ใหญ่เหมือน convention แต่มันเป็น theater ที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ดีใจแล้วก็เขาก็พยายามติดต่องานต่อ ก็คือว่าอยากให้กลับไปโชว์อีกครั้งหนึ่งประมาณเดือนกุมภาพันธ์ในเดือนวันวาเลนไทน์แต่เราก็ยังไม่ได้ตอบตกลงนะครับ เพราะว่าต้องเช็คคิวงานก่อนครับ
แต่จริงๆโชว์แล้วแต่ประเทศไม่เหมือนกันเลย
เออประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเปลี่ยนไปอย่างเช่น weekend หน้าจะไปที่กัมพูชา ก็จะเปลี่ยนเพลงสากลเกือบทั้งหมดนะฮะแล้วก็จะร้องเพลงท้องถิ่นเป็นกัมพูชาด้วยนะครับโดย main หลักๆ แล้วเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือเพลงเดิม อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นเพลงใหม่ในทุกประเทศครับ
อืม
ก็ วันที่สองธันวาคมก็ที่นะครับอ่าโนนาบะ Theater นะนากาเวอร์นะฮะอ่าสองทุ่มตรงนะครับอ่าก็จะเป็นอ่า The Grand Concert นะครับ อิงฟ้า Live in Cambodia อีกครั้งหนึ่งในวันที่สองครับ
อืมแล้วพี่ณวัฒน์รู้สึกไงพอคอนเสิร์ตอิงฟ้าจบยังไม่ทันใด ชุดนั้นก็ออกมาทุกคนก็ฮือฮามากแบบโอ้โห
ชุดโป๊ะ
อย่าเรียกว่าเป็นแบบ
ชุดสีดำสีดำเหรอครับ
เซ็กซี่ค่ะเซ็กซี่
อันนี้อัน เอ่ออันนี้เป็นชุดตัดใหม่
อ่า
แล้วออกแบบให้เฉพาะไม่ใช่ชุดอย่างเดียว ก้มลงไปดูรองเท้าด้วย
อ่า
รองเท้าก็เป็นรองเท้าใหม่ที่ดีไซน์ออกมาโดยเฉพาะ
เออ
นะฮะซึ่ง ประโยคแรกที่ผมถามคือไหวไหมคือชุดอะไหว แต่รองเท้าลองไปดูกันนะครับ รองเท้ายากมากในการเต้น เพราะว่าส้นแหลมมาก
อะไรนะส้นเข็ม
แล้วก็แพลตฟอร์มข้างหน้าเนี่ยมันไม่ได้แบบเต็มแผ่น มันเป็นแพลตฟอร์มที่แหลม เพราะฉะนั้นมันเหมือนยืนอยู่บนก้อนไม้แหลมๆอะนะฮะแล้วก็ส้นก็แหลมมาก
อืม
แต่ว่าสามารถเล่นได้ทั้งโชว์ก็ถือว่าถือว่าเก่งนะครับ แล้วก็ตัวน้องเองก็ support ชุดได้ดี ชุดมาแนวนี้แล้วทำยังไงให้มันดูแบบไม่ไม่น่าเกลียด มันกลายเป็น star ที่แบบออกเซ็กซี่ เมื่อคืนนี้ก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากชุดนี้แล้วก็ไวรัลค่อนข้างเยอะครับ
อืมเป็นยังไงบ้างการลงทุนกับชุดนี้
การลงทุนในโชว์ในชุดทุกโชว์นะฮะต้องบอกนิดนึงว่าภายใต้บริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนเนี่ยนะฮะเราได้กำไรจากการทำโชว์ทุกๆประเทศอยู่แล้ว มากหรือน้อยนะครับ ก็บอกเลยว่าเราไม่เคย ขาดทุนเราไม่เคยผิดหวังเรื่องการทำรายได้ทุกโชว์ของเรากำไรหมดทุกโชว์ครับเมื่อคืนก็ได้รายได้มหาศาลเพราะว่า บัตร <coughs> แพงสุดเนี่ยก็มีคนซื้อเยอะประมาณ เป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์ประมาณสามร้อยเหรียญนะครับเป็นเงินบาทก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วเราก็ขายราคานี้ทุกเมืองทุกประเทศนะฮะซึ่งตอนนี้กัมพูชาก็บัตรไปเยอะมากแล้ว เช่นเดียวกันครับ โอเคเนาะบ่าขอบคุณครับ
ยังไม่หมด
<coughs> ไม่มีคดีไม่มีคดีอะไร
ยังไม่ได้ถามพี่ณวัฒน์
อ่ะเรื่อง
อะไร
เรื่องชาลอต
เข้าเรื่องเลยอ่ะเริ่ม อ่ะเรื่องที่พี่ณวัฒน์ไลฟ์มาสองสามวันที่ผ่านมาช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาช่วงอาทิตย์ที่แล้ว
ที่ที่ที่มีปัญหาเออกับน้องชาลอต
เรื่องใครฮะ
นั่นน่ะ
กับชาลอตโอ
เรื่องชาลอต
เรื่องลูกเรื่องลูกเราคนนั้นน่ะ
เออ
ลูกสาวอะครับ
ลูกสาว
ยังไงบ้างยังไงบ้างเห็นบอกว่า
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยคุยกันอยู่ฮะ
แต่เห็นบอกว่าเข้าไปตักเตือนเรียบร้อยแล้วหมายถึงว่าเรียก
ก็ อ๋อตักเตือนทันทีตอนวันนั้นก็คือวันรุ่งขึ้นก็ตักเตือนทันทีแต่ว่าเรียกเข้าไปไม่ทันเพราะเนื่องจากน้องมีงานต่างจังหวัดก็เลยโทรหามือถือ ของแชมป์แล้วเปิด speaker ในออฟฟิศให้ทุกคนในออฟฟิศได้ได้ฟังด้วยแล้วก็น้องแล้วก็คนที่อยู่กับน้องได้ฟังด้วย ก็ตำหนิไปค่อนข้างเยอะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำและไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่ามันก็ชัดเจนแหละครับ มันบางคนบอกว่าทำไมไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขามันเป็นเสรีภาพ <coughs> แต่ผมอยากอธิบายว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าอะไรควรต้องทำหรือไม่ต้องทำ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจะพูดถึงเรื่องส่วนตัวเนี่ยเขาก็ทำได้แต่ว่าก็ต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าทำเรื่องส่วนตัวบางเรื่องไปแล้วงานมันหดหายไปคุณก็ต้องยอมรับสภาพด้วย
อืม
เราเป็นคนตรงๆเราก็จะบอกว่าถ้าคุณคิดว่าสิ่งนี้สำคัญกว่าสิ่งนี้แล้วมันมีผลกระทบอ่ะคุณยอมรับมันเราก็ happy เราก็ยินดีที่จะซื้อผ้าอ้อมเด็กให้นะฮะแล้วก็ของใช้เด็กอ่อน นะฮะเราก็พูดไปแล้ว
ก็เคยพูดไปแล้วด้วย
นะก็พูดไปแล้ว นะแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากเป็น star ดวงใหญ่คุณอยากมีเงินเยอะๆคุณอยากแบบมีความโด่งดังยังไปอีกไกลแสนไกลคุณก็ต้องดูเส้นทางชีวิตของคุณให้ดีว่าเส้นทางของคุณควรจะเดินแบบไหนนะครับอันนี้ก็เราก็เตือนอยู่นะครับ
แล้ว น้องว่ายังไงบ้าง
ตอนนี้ยังก็ได้แต่ตักเตือนอย่างเดียวครับยังไม่ได้เรียกน้องกลับว่าวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้จะขอคิวแล้วเรียกน้องเข้าไปที่ออฟฟิศ
อืม
ทำข้อตกลงที่เป็นทางการมากขึ้น
อืม
นะครับแต่ว่าต้องยืนยันว่ามันไม่ใช่แฟนหรอกครับแต่มันเป็นการเหมือนกับเป็นการปาร์ตี้กัน
อืม
นะครับพูดง่ายๆว่าตอนนี้น้องเข้าโหมดโหมด นักแสดงอยู่กับกอง <coughs> เพื่อนของกองกองของเพื่อนมันก็จะไปกองรวมๆกันนะฮะ
มีเพื่อนมากขึ้น
มันก็มีเพื่อนมากขึ้นในนักแสดงที่แสดงด้วยกันแล้วเพิ่งปิดกล้องเพื่อนคนนี้ก็มีเป็นเพื่อนกับคนนี้ ไปเที่ยวมันก็ไปด้วยกันแล้วมันก็เลยไปเรื่อยๆภาพมันก็เลยออกมาค่อนข้างที่จะหวือหวาสักนิดหนึ่ง
อืม อืมถามพี่น้องตรงๆเลยลูกคนนี้ดื้อไหมครับผม
ดื้อมากครับ
ยังไงบ้าง
ก็ บางที ตั้งแต่เกิดเรื่องมาถึงตอนนี้รู้สึกเฉยๆแบบรู้สึกถอดใจอันนี้ก็พูดตรงๆนะถอดใจนิดนึงอันนี้เรื่องพูดเรื่องจริง
อ่า ไอ้ถอดใจในความหมายของพี่ณวัฒน์คือยังไงครับผม
เบื่อ เออก็คือเบื่อที่จะบอกโอ้โหมานั่งคุยกันเรื่องเดิมๆ
อ่า
แล้วก็เบื่อว่าเออตกลงจะเอายังไงเพราะว่าเราเราสร้างมูลค่า แต่คุณจะไม่เอามูลค่า
อ่า
มันก็คุณมองไม่ออกหรอกว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ
อ่า
แล้วก็แบบอันนี้มันหลุดออกไปได้ยังไงแล้วก็ก่อนที่จะหลุดออกไปได้ไงคือ จะมาสนุกสนานอะไรกันมากมายบอกในภาพมันมีหลายคนนะอะไรเงี้ยแบบเล่นกีตาร์ก็มีกันตั้งหลายคนแต่ว่าเอิญว่าหนูเล่นกันอยู่หนูเล่นเซลฟี่กันอยู่แค่นี้
อ่า
ก็มันก็ไม่ควรจะทำ
อ่า
นะฮะก็ไม่ควรจะทำ
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เป็นขอโทษนะครับไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับน้อง ตรงนี้พี่ณวัฒน์
อ๋อไม่ใช่ครั้งแรกครับครั้งที่สามแล้วฮะ
ถ้า ด้วยความที่ในในฐานะในฐานะ
แล้วมีครั้งครั้งต่อไปอะครับ
ก็เตือนทุกครั้งอะครับครั้งที่สาม
เออ เป็นพ่อและเป็นผู้บริหารเราจะยังไง
ก็ก็ถึงบอกไงครับว่าเดี๋ยวจะเรียกเข้าออฟฟิศเพราะว่าอย่างไปทำงานด้วยกันครั้งนี้อยู่ด้วยกันสามวันก็ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้เลย
แล้วมันไม่ตึงเครียดเหรอครับในตรงบรรยากาศวันนั้นสามวัน
เขาเขาเข้าหน้าผมไม่ติดอยู่แล้ว อันนี้พูดเรื่องจริงครับ อันนี้ผมพูดตรงๆก็ยังไม่มี conversation ใดๆที่เกี่ยวข้องกัน
เออ
ได้แค่แบบเอองานเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยักหน้าแล้วก็อ่ะอันนี้ทำงานไปก่อน
เออ
ก็เห็นเขาพูดเมื่อคืนนี้บนเวทีครั้งแรกที่พูดถึงผม นะฮะผมก็นั่งฟังอยู่ข้างล่าง
เออ
นะฮะหลังจากที่ผมพูดถึงเขาเมื่อสี่ห้าวันสี่วันที่แล้ว
เออ
ก็เขาก็ยังไม่พูดถึงผมก็พูดเมื่อคืนนี้ว่าเออขอโทษอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดื้อไปบ้างนะฮะแต่มันจะมันจะมากไปกว่านี้ไม่ได้อันนี้พูดตรงๆนะครับมันก็จะทำให้เรารู้สึกเราเราเหนื่อย
เออ เออ
แล้วเราก็ล้าในการที่แบบอยากทำ
แต่อย่างหลายคนยังมองว่าพี่ณวัฒน์ก็ยังให้โอกาสน้อง
หรือไม่อยากทำ ก็จริงๆแล้วว่าน้องยังทำอะไรอะไรได้เยอะ
อืม
ให้โอกาสไหมก็ให้โอกาสนะครับแต่ถามว่า
ในแง่ของการทำงาน
มัน มันต้องเรียกมาคุยกัน เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วล่ะ นะครับว่าจะเราจะต้องตกลงกันนอกจากวาจาแล้วลายลักษณ์อักษรเราต้องทำอะไรกัน
ไม่ขออนุญาตเลยค่ะ ไอ้ลายลักษณ์อักษรนี่คือห้ามมีแฟน
ไม่ก็ไม่ฮะก็คือเราต้องตกลงกันว่ามันจะต้องไม่เกิดอะไรที่มันแบบทำให้คนแบบสับสน
อ่า
แล้วทำให้แบรนด์ ที่เราปั้นอยู่อ่ะมันเกิดการสั่นสะเทือน
อ๋อ
แล้วก็ต้องเห็นใจพรีเซนเตอร์สินค้าด้วยแล้วก็งานด้วยหลายๆงานนะครับก็ก็คุยกันหลายครั้งแล้วครั้งนี้ก็คงจะต้องให้แผนก ที่ออฟฟิศก็ช่วยดูแลด้วย ทางเรื่องของบริบทที่ชัดเจนมากขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษร
มันมีผลสั่นคลอนในเรื่องของงานบ้างไหมครับ
นะครับ มีครับก็เลยเป็นเรื่องปกติฮะ ก็ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยอยากรับงานไงเราก็เบื่อ
พี่วัดคะในส่วนของภาพหลุดหลุดออกมาได้ยังไงพี่พี่วัดพอจะทราบไหม
ภาพหลุดน้องน้องเป็นคนถ่ายเอง story เอง นะนักเลงพอ
ก็คือ close friend
เฉพาะ close friend นะมีไม่กี่คนในนั้น
มีพี่วัดไหมครับ
ก็ผู้ผู้ต้องหาก็ไม่มี close friend เขาไม่เอาผมไว้หรอกครับ
อ่ะจริงๆจริงๆด้วยความที่หลายคนมองว่าพี่ณวัฒน์ก็คือสามารถสืบได้ว่าใครยังไงตรงนี้เรามี
รู้แต่เราไม่อยากพูดละกัน
อ่ะรู้ด้วยว่าใครเอามา
เอ้ามันก็นวัดนะ
ก็ใช่ไงครับถึงได้ถามเลยครับว่าพี่ณวัฒน์
แต่ไม่เป็นไรครับยังไงหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อใช่ไหม
อ่า
สุภาษิตโบราณ ก็ใครที่ทำอะไรประหลาดประหลาดก็อย่าทำอีก
อ่า
นะครับมันอาจจะไม่ได้ เป็นเรื่องที่คุณคิดว่ามันไม่ใหญ่แต่ว่าบังเอิญว่าออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเดือดร้อนคนอื่นด้วยแล้วก็เดือดร้อนภาพลักษณ์ด้วยก็อย่าทำกัน
อืม อืม อ่ะการที่น้องพูดบนเวทีวันเมื่อวานพี่ณวัฒน์รู้สึกไงบ้างครับกับสิ่งที่น้องขอโทษน้อง
ก็ ก็ยังดีนะครับที่ยังรู้สึกตัวว่าเออเป็นคนเป็นคนดื้อ แล้วก็ซ้ำๆซากๆแต่ถามว่าอายุก็ไม่ไม่น้อยแล้วนะฮะปีนี้ก็ย่างยี่สิบสี่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางในการเติบโตมันต้องใช้สติใช้สมอง ต้องรู้ว่าต้องเลือกอะไรนะฮะเราจะมานั่งเราอยากอยู่บนภัตตาคารเลือกเลือกอาหารที่ดีที่สุดแต่เราก็ยังพยายามไปกินแบบบัฟฟงบัฟเฟ่มาก่อนเละเทะไปหมดมันชีวิตมันจะไม่สมบูรณ์นะฮะ
ไม่งั้นที่ขออนุญาตถามเลยมิสแกรนด์กับเรื่องการมีแฟนตรงนี้พี่ณวัฒน์มองยังไงบ้าง
อ๋อถ้าเป็นศิลปินผมไม่แนะนำให้มีครับโดยปกติอย่างอิงฟ้าอย่างชาล็อตอย่างสแน็คไผ่หลิวอะไรเงี้ยผมไม่แนะนำให้มีมีนาอย่างเงี้ย คือถ้าจะมีก็ได้นะครับเดินมาบอกดีๆ แล้วก็เราก็ต้องลดงานลงเพราะเราไม่อยากให้ลูกค้าคาดหวัง
อ่า
เพราะลูกค้าจะคาดหวังเสมอที่ทำงานกับน้องว่าน้องจะต้องเป็นคนสดใสร่าเริงเป็นโสด
อ่า
อันนี้คือโจทย์ของสินค้าทั่วๆไปอยู่แล้ว
อ่า อ๋อ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะทำงานกับคนหมู่มากเราก็ต้องเสิร์ฟเขาในบริบทแบบนี้
อ่า
แต่ถ้าคุณจะเลือก มีครอบครัวก็ต้องไปถามน้ำพัชรพรฮะ แต่งงาน แต่งงานเรียบร้อยครับอันนั้นคือเลือกแล้วก็ใส่ซองให้เรียบร้อย
อ่า
เลือกได้ครับใครใครว่าเลือกไม่ได้เลือกได้ฮะ
อันนี้ก็คือแจ้งให้ทราบมิสแกรนด์ทุกคนอื่นที่จะมาสมัครที่จะมา
ก็ทุกคนครับถ้าจะเลือกแต่งงานเนี่ยได้มงแล้วจะแต่งงานหรือจะได้ตำแหน่งหรือได้อนาคตจะแต่งงานแต่งได้เดินมาบอกดีๆเดี๋ยวใส่ซองให้
อ่า
นะฮะแล้วก็หยุดรับงานให้แล้วก็หยุดรับงานให้
ซื้อผ้าอ้อมให้ด้วยไหม
หยุดรับงานให้ก็คือเราจะไปวุ่นวายอะไรกับคนที่เขาจะไปมีครอบครัว
เออ
ก็ให้เขามีครอบครัวให้เขาสมบูรณ์แบบ นะฮะคนที่มีครอบครัวแล้วผมว่าเขาก็ต้องโฟกัสครอบครัวใครก็จะมาวุ่นวายมากมายในชีวิตแบบนี้
อ่าอ่า อ่า อ่า
โดยเฉพาะคนหนุ่มคนสาว
อ่า
นะฮะ
ก็คือมีความรักได้แต่ควรจะรอให้เวลาเหมาะสมกว่านี้
มีได้ครับเป็นเรื่องส่วนตัวหลายคนเอาไปอ้างว่า ผมมาเด็ดการบ้างคุณไม่เข้าใจหรอกครับว่าเวลาเขารับสมัครอย่างเช่นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเพศชายต้องสูงเท่าไหร่ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วคุณลองไปเถียงกันสิครับว่าไม่เกณฑ์จะไปอ่ะ
อืม
มันเป็นเขาเรียกว่าลักษณะเฉพาะที่เรา request คุณต้องเข้าใจ นะครับแต่ถ้าคุณจะทำอะไรเรื่องส่วนตัวของคุณคุณจะลาออกลาได้ครับ นะไม่มีปัญหาเลยเราไม่ว่ากันแต่ว่าคุณอย่าจับปลาหลายมือ งานก็จะเอา ดังก็อยากดังเงินก็อยากได้นะฮะ enjoy จะมีฟงมีแฟนอีกมันทำไม่ได้หรอกครับ
อืม
ในชีวิตจริงคนเราทำไม่ได้
มันทำให้รับสมัครปีหน้าจะต้องเพิ่มกฎอันนี้เข้าไปไหมครับผม
ไม่หรอกครับผมว่าพูดกันก็น่าจะเข้าใจนะฮะแต่ว่าไม่เข้าใจก็พูดกันบ่อยๆหน่อย เอาเป็นว่าใครอยากเจริญเร็วก็ปฏิบัติมาใครอยากเจริญช้าก็พักไปก่อน โอเคนะฮะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณ